สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพายเลิศลักษณ์นะคะ เมื่อนี้ คุณหมอเพิ่นก็สิมาวัดไข้เด้อค่ะ เพราะว่าน้องเป็นเลือดบวก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
หมอวัดไข้ก่อนค่ะ ว่าน้องจะหายไหมหมอดูผลเลือดมาแล้วเมื่อเช้าเจาะไป ผลเลือดบอกว่าบวก น้องเป็นโรคเฮอร์ปี กำลังเริ่มเป็นค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ที่แตก
เขาถ่ายเป็นน้ำ จ้าหมอบอกว่าไม่มีไข้ค่ะ แม่ก็ซ่อมไปเรื่อยๆล่ะค่ะนี่ แม่ก็เฝ้าอาการของน้องมาได้2 คืนเลยค่ะ มื้อนี้ละคืนที่2ค่ะนี่พ่อแม่ก็เอาหมอมาเป่านำหมอพื้นบ้านค่ะ เอาหมอพื้นบ้านมาเป่านำหมอพื้นบ้านคือหมู่เพิ่นเป่าของน้องลืบนะจ้ะหมอคนเดียวกัน พอมื้อนี้เรามาเป่า หมอมาเป่า พ่อเลิศลักษณ์บ่อยู่เพิ่นไปธุระในเมืองค่ะ ธุระสำคัญก็เลยมาบ่ทันแม่ก็เลยได้จับช้างเองกับพ่อเล็ก ให้หมอเป่าเพิ่นเป่าค่ะ น้องเขาก็กินหญ้าธรรมชาติจ้ะ แต่เขาอาจจะเป็นข้างในคือกันกับน้องเลิบ มีอย่างแน่ คุณหมอเพิ่นจะให้ยาอีหยังแน่ค่ะ ไปเบิ่งกันก่อนเด้อค่ะ ยาอะไรบ้างคุณหมอทำไมเยอะจัง
ยาต้านไวรัส
ยาต้านไวรัส อู้50 เม็ด
เดี๋ยวผมวางให้จัดให้ก่อน อันนี้สี่ เดี๋ยวเตรียมให้กินเลยก็ได้ครับ
ได้
เดี๋ยวกินมื้อนี้มื้อแรกก่อน
มันต้องไข้ทุกตัวบ่จ้ะคุณหมอ
อะไรนะครับ
อาการไข้ของช้างต้องไข้ทุกเชือกเลยบ่
ก็แล้วแต่ครับแต่ถ้าส่วนใหญ่มีการติดเชื้อในร่างกายมันก็ ร่างกายจะต่อต้านด้วยการมีไข้ขึ้นมา
อ๋อ
ครับ มีการอักเสบมีการมีไข้นี่แหละ
จ้ะ
ก็คือวัดไข้ก่อนถ้าเขาปกติอุณหภูมิปกติดีก็ไม่มีอะไรครับเพราะส่วนใหญ่ที่ซึมซึมเนี่ยก็จะมีไข้
จ้ะ อ๋อมีไข้
มีไข้เหมือนเราอะครับก็มีไข้ซึมซึมเนาะ
จ้ะ
มีส่วนประกอบด้วยเนาะ
ส่วนประกอบก็ต้องมีไข้แต่น้องไม่มีไข้ค่ะ
ไม่มีไข้แต่ถ่ายเหลว
ถ่ายเหลวเฉยๆแต่เลือดก็บวกค่ะ
แต่แข็งแรงดี
<laughs> ไม่รู้ว่าเริ่มเป็นหรือ เริ่มหายไม่รู้นะคุณหมอก็ยังไม่รู้ ใช่ไหมคุณหมอ
ครับบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
แต่ก็เจอวันนี้
ก็เพิ่งเจอวันนี้เพิ่งเจาะเลือดวันนี้ แล้วเราก็ไปดูน้องดีกว่านะคะ อันนี้น้องเขาก็กินหญ้าเยอะเหมือนกันนะคะแม่เกี่ยวหญ้าให้2 หอบ เขาก็กินเขาก็เล่นกันอย่างนี้เลยของเขาตามภาษาเขาอย่างนี้แหละค่ะ น้องก็สิเดินสายจังซี่ล่ะจ้ะดูอาการไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ สงสัยสิอิ่มหญ้าละค่ะนี่ เต้นหมอลำบ่ลูก
งาใหม่หายมันยัง งามีอยากกินบ่ ตัดแม่ไม่กินโหลดของเฮาบ่ งาเตะเสือเตะ
มื้อนี้เดินลักเต้นอย่างเดียวเด้อค่ะ
ไม่มีลูกน้องเลย
วิตามินซีนี่กินเยอะก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ไม่เป็นไร
ซ้อมอาการไปเรื่อยๆเด้อค่ะนี่ หลังจากกินยาแล้วก็เอาน้องอาบน้ำ กะสิ ทายาให้น้องค่ะนี่ยาหมอ ยาแก้โรค เพิ่นก็สิให้เริ่มออกจากทรายไปก่อนเคล็ดลับเพิ่น ถูใต้ท้องช้างค่ะ จากทรายไป แล้วก็ไปกกหางค่ะบัดนี้ ก็ไปกกหางน้อง ห้ามว่าง จ้ะ กกหางน้อง แล้วบัดนี้ก็สิมา ขัวจ้ะบัดนี้สิมาขัว อาจารย์หมอบอกว่าให้มาขัวค่ะ แล้วก็มากกหางอีกค่ะ มากกหางอีก จับหางตรงๆจ้ะ หายแล้วลูกหายแล้ว เทใส่หัว เทใส่หัว
หายซะหายซะลูก
หายหาย หายลูก หมอเจาะเลือดว่ากำลังเริ่มเป็นค่ะ แม่ก็ไปเอาหมอเป่าพื้นบ้านมาเป่านำค่ะ หมอเป่าก็ว่ากำลังเริ่มเป็นคือกัน
หายแล้วหายแล้ว
หมอมาวัดไข้ กับบ่ได้ไข้ค่ะ เดี๋ยวนี้แม่พึ่งทั้งหมอโรงพยาบาลทั้งหมอโบราณค่ะ
หายดีแล้วลูก หายดีแล้ว
แม่ก็สิซ่อมไปเรื่อยๆค่ะ ว่าน้องหายดีบ่หายดี
ดีแล้ว หายแล้วโอเค ปกติเด่นตามปกติเลยบัด
ในเวลาสิหาวแล้วไปเมื่อใด
เขาก็บ่เหงา
เขาก็บ่ได้เหงาหรอกค่ะ
ได้มีแห้ง
สีแล้วพุ่น ตอนนี้ก็คือแม่กับพ่อก็ต้องเฝ้าระวัง ว่าน้องสิเป็นแบบใดมาแบบใดค่ะ ก็เล่นขี้ดินละค่ะนี่
ไปใกล้ๆ เบิ่งใบหน้าเบิ่งลำตัวเบิ่งใกล้ๆเลย
โอ้โทษด้วยค่ะตกตะลุกค่ะ น้อง
ใกล้ๆตัวเบิ่งหน้าเบิ่ง
ทายาให้แล้วหลังจากหมอเพิ่นมาเป่าโบราณเพิ่นมาเป่าให้แล้วกะน้องก็เริ่มจะเล่นดินค่ะ มีแห้งล่ะ ที่แรกแม่ก็เข้าใจว่าเป็น ฉี่เป็นหมูกธรรมดาค่ะ ก็เลยบอกหมอมาเบิงแต่หมู่บ้าน หมอก็เลยว่า เดี๋ยววันหลังสิมาเจาะเลือด ก็เลยมาเจาะแล้วก็เลยหูผลเลือด หมอว่าเป็นเลือดบวกหมอก็บ่ได้ฟันธงว่าสิ เป็นเริ่มต้นหรือสิเป็นหรือมันสิเซาหมอก็บอกบ่ถือคือกันค่ะหมอบอกจั่งซั้น หมอก็ให้กินยาต้านโรค4 ชั่วโมงกินเที่ยหนึ่งค่ะ เพราะว่าโครงการสวนสัตว์ โครงการคชอาณาจักรเขาจะมีหมอประจำ สวนอยู่จ้ะ บ่ต้องไปหาหมอสุรินทร์จ้ะ ของน้องเลิฟนี่ต้องไปหาหมอสุรินทร์จ้ะตอนน้องเลิศลักษณ์นี่มันเพิ่นมีหมอประจำของโครงการคชอาณาจักรจ้ะ มีโรงพยาบาลพร้อมจ้ะ ก็ขอบคุณโครงการคชอาณาจักรเด้อค่ะที่ให้ที่อยู่อาศัยครอบครัวพลายเลิศลักษณ์เด้อค่ะ ก็ขอบคุณคุณเสือคุณสิงห์เด้อจ้ะที่เปิดช่องให้น้องเลิศลักษณ์และครอบครัว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครอบครัวพลายเลิศลักษณ์นำแน่เด้อค่ะกดติดตามกดกระดิ่ง ให้แม่แม่ FC พ่อพ่อ FC แฟนเพจสุผู้สุคนขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อค่ะ ให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ฮักเลิศลักษณ์น้อยๆบ่ฮักหลายแต่ก็ฮักดนๆในเด้อค่ะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ